รักถึงทางตัน หย่าแล้ว แฟนคลับใจหาย มีลูกหนึ่งคน ต้องขอบอกเลยว่าเรื่องของความรักเรื่องของชีวิตคู่ หลายคนอาจจะไม่อยู่ที่คำว่าตลอดไป เพราะบางคู่มีรักก็ต้องมีเลิกมีจากกันเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกับคนในแวดวงบันเทิงที่หลายคนก็จบลงด้วยการหย่าร้างเลิกรากันไปเมื่อมันไม่ใช่ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปส่อง3คู่สามีภรรยาดาราจีนที่ตัดสินใจแยกทางกันในช่วงครึ่งปี 2022 จะมีใครบ้างไปส่องเลย อดีตคู่สามีภรรยา หวงเสี่ยวหมิง แองเจล่าเบบี้ ที่พบรักกันตั้งแต่ปี 2009 ประกาศว่ากำลังคบหาดูใจกันในปี 2014 แต่งงาน จดทะเบียนสมรสกันในช่วงกลางปี 2015 และในปี 2016 แองเจล่าเบบี้ก็ตั้งท้อง และให้กำเนิดลูกชายคนแรกช่วงต้นปี 2017 หลังจากมีลูกปุ๊บ แองเจล่าเบบี้ก็แทบจะตัวติดกับลูกชายอยู่เสมอ เรียกว่าหากไม่ได้ใช้เวลาไปกับการทำงาน ก็จะเห็นภาพของเบบี้พาลูกชายไปเที่ยวอยู่เป็นระยะ แต่ก็มีหลายครั้งที่สื่อจีนลือกันถึงความสัมพันธ์ของแองเจล่าเบบี้และหวงเสี่ยวหมิงว่าไม่ค่อยออกงานคู่ อีกทั้งภาพถ่ายที่ได้ตอนแองเจล่าเบบี้หรือหวงเสี่ยวหมิงพาลูกออกไปเที่ยวก็มักจะขาดอีกคน ซึ่งการไม่ได้เห็นทั้งคู่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนานๆทำให้ข่าวลือเรื่องขาเตียงไม่แข็งแรงดูมีน้ำหนักมากขึ้น จนช่วงหนึ่งกลายเป็นข่าวร้อนให้ต้องออกมาปฏิเสธเลยด้วย หลังจากข่าวลือความสัมพันธ์ของหวงเสี่ยวหมิงกับแองเจล่าเบบี้ถูกลืออยู่เป็นระยะ เมื่อต้นปี 2022 ที่ผ่านมา แองเจล่าเบบี้ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง account เวยป๋อของเธอ เป็นการยืนยันว่าเธอได้สิ้นสุดความสัมพันธ์สามีภรรยากับหวงเสี่ยวหมิงแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากหย่ากัน ก็ยังคงเห็นภาพที่แองเจล่าเบบี้พาลูกชายสุดที่รักไปเที่ยวตามที่ต่างๆในจีนอยู่เรื่อยๆด้วย คู่ของซุนอี นักแสดงหญิงจีนวัย 29 ปี เจ้าของซีรีส์จีนแนวโรแมนติกสุดฮิต เช่น ซีรีส์จีน Promise of Migratory Birds Because of You Sand and Fog และอีกมากมาย กับต่งจือเจี้ยน นักแสดงชายวัย 28 ปี ที่ฝากฝีมือผลงานทางจอเงินมาแล้วหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหนังจีน Young Style Mountains May Depart A Writer's Odyssey จอมยุทธทะลุภพ หนังจีนฟอร์มยักษ์แฟนตาซีที่กวาดเม็ดเงินถล่มทลายในจีน เป็นต้น โดยทั้งคู่ประกาศข่าวแยกทางกันอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2022 ที่ผ่านมา ปิดฉากชีวิตคู่ 5 ปีลงอย่างน่าเสียดาย ก่อนหน้านี้ต่งจือเจี้ยนกับซุนอีประกาศว่าคบหาดูใจกันเมื่อปี 2016 หลังจากนั้นก็แต่งงานกันช่วงกลางปี 2017 ผ่านไปได้ไม่กี่เดือนซุนอีก็ประกาศข่าวดีว่าเธอคลอดลูกสาวคนแรกแล้ว ซึ่งตอนนั้นทั้งสองคนเพิ่งจะอายุเพียง 23 ปีเท่านั้น โดยซุนอีกับตงจือเจี้ยนถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังจีนที่ได้รับความรักจากแฟนๆอย่างมาก เพราะมองว่าทั้งคู่เหมาะสมกัน โดยมักจะมีภาพหวานๆปนฮารวมไปถึงโมเมนต์ที่ทั้งสองคน support ผลงานของกันและกันอยู่เสมอ ทำให้เมื่อมีข่าวว่าซุนอีกับตงจือเจี้ยนแยกทาง ก็ทำเอาหลายฝ่ายร้องเสียดายกันไปตามๆกัน จางอวี่เจี้ยนกับอูเฉียน ก็เป็นอีกคู่สามีภรรยาดังดาราจีนที่เลิกรากันไปเมื่อช่วงต้นปี 2022 โดยทั้งคู่ปิ๊งรักกันจากการประกบคู่ในซีรีส์จีนแนวโรแมนติกวัยรุ่น Le Cop de Fondeur หรือชื่อไทย ฉันไม่ชอบทั้งโลก ฉันชอบแค่เธอคนเดียว เมื่อปี 2019 โดยช่วงที่ซีรีส์ on air กระแสตอบรับจากผู้ชมก็หนักมาก ติด top 50 ซีรีส์จีนที่ได้รับความนิยมสูงสุดของปี 2019 อีกทั้งยังส่งผลให้จางอี่เจี้ยนกับอูเชียน กลายเป็นคู่จิ้นที่ได้รับความรักจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม หลายๆ คนต่างจิ้นให้ทั้งคู่ปิ๊งรักกันจริงนอกจอ หลังจากนั้นก็มีสื่อจีนที่ถ่ายภาพทั้งสองคนออกมาให้เห็นเป็นระยะ แต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองฝ่ายก็ไม่เคยออกมาพูดถึง ยอมรับหรือปฏิเสธข่าวหรือภาพที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลแต่อย่างใด กระทั่งในช่วงเดือนมีนาคม 2021 ก็มีข่าวที่เป็นการ confirm ว่าจางอี่เจี้ยนกับอูเชียนได้สร้างครอบครัวด้วยกันและมีลูกแล้วหนึ่งคน แม้จะเป็นข่าวเซอร์ไพรส์ที่ทำเอาหลายคนไม่คาดฝัน แต่แฟนๆ ก็เข้าไปแสดงความยินดีให้กับจางอี่เจี้ยนและอูเชียนกันเพียบ จนเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ที่ผ่านมา ทั้งจางอี่เจี้ยนและอูเชียน ต่างก็ผลัดกันโพสต์ข้อความผ่าน account เวยป๋อส่วนตัวที่เป็นการยืนยันว่าพวกเขาได้แยกทางกันแล้ว